สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะนุชพาทุกท่านมาอยู่ในบูธ HYUNDAI ค่ะ แล้วก็อยู่กับผู้บริหารคนเก่งค่ะพี่โอ๊คพี่คุณวรรบเฉลิมวงศาเวชกรรมการผู้จัดการบริษัท HYUNDai Mobility จำกัดค่ะพี่วรรบสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณนุชครับ ครับ
วันนี้นะคะในงาน HYUNDAI มีไฮไลท์อะไรมาโชว์บ้างคะ
ไฮไลท์อยู่ข้างหลังของของผมเลยนะครับ ก็คือ Hyundai PALISADE นะครับ
ค่ะ
เป็นรถที่ขนาดใหญ่ยักษ์มาก เนื่องจากมันเป็นรถ flagship ของเรา
ค่ะ
รถหรูที่สุดที่ HYUNDAI ผลิตนะครับ แล้วก็ใหญ่ที่สุดด้วย ตัวถังยาวถึง ห้า เมตรนะครับ คันนี้ภายในหรูหรามากนะครับ
ค่ะ
แล้วก็โดยปกติแล้วรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้เราจะเจอได้เฉพาะในรถยุโรปที่ราคา ห้า ล้านขึ้นไปอะไรต่างๆนะครับ
ค่ะ
แต่คันนี้ราคาเริ่มต้นแค่ สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
อืม ราคาดีมากๆเลย
ราคาดีมากๆเลย
แล้วก็คือนุชทราบมาว่าเขาไปได้รางวัลจากทางเมืองนอกมาด้วย
โอ้โห รางวัลส่วนใหญ่ที่เขาได้มานะครับ ทั้งอเมริกายุโรปเกาหลีเนี่ยได้มาเต็มเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าตลาดของพวกนั้นเนี่ยเขาค่อนข้างจะมองหารถที่มีคุณภาพสูง การขับขี่ดี แล้วก็มีความอเนกประสงค์
ค่ะ
รถคันนี้ครบนะครับ
อืม
เอ่อเนื่องจากว่าเราเป็นรถ เอส ยู วี ก็จริง แต่เราเป็น เอส ยู วี แบบสามแถว
ค่ะ
นั่งได้เจ็ดที่นั่ง
ค่ะ
และแถวสองเป็นแบบ captain seat อีกนะครับ นั่นหมายถึงเป็นเบาะแยกเนาะ
ค่ะ
เท่ากับว่าในวันปกติวันธรรมดา เราสามารถที่จะเป็นผู้บริหารนั่งแถวสองมีคนขับรถ พาเราไปทำงานได้
อืม ค่ะ
พอเสาร์อาทิตย์เราพาปู่ย่า พาลูกเราพาภรรยาเราไปเที่ยว เราก็ยังเดินทางได้นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมีคนขับ
อืมเรียกว่าครบครันเลยนะคันเดียว
นะครับ ครบครันเลยนะครับ แล้วก็ระบบความปลอดภัย เอ ดี เอ เอส ต่างๆ มาเพียบเต็มคัน เรียกว่าคันนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเราลองมามามาลองดูสเปคของเราจะเห็นว่าไม่รู้ว่าจะเพิ่มอะไรแล้ว เพราะมันออปชั่นเต็มไปหมด มันเต็มมาตั้งแต่รุ่น สอง ล้อแล้วนะครับ รุ่น สี่ ล้อมีเพิ่มมาก็คือพวกหลังคา panoramic นะครับ หลังคา dual sunroof ของเรานะครับ
ค่ะ
อย่างอื่นเนี่ยมันเหมือนกันเกือบหมดเลย
ค่ะ
มันกระทั่งเครื่องเสียงพรีเมียมที่เป็น Infinity เนี่ยรุ่นขับ สอง ก็มาแล้วเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในราคา สองล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เราก็ได้ออปชันมาเต็มๆแล้วนะครับ
อืม
ที่พิเศษกว่านั้นครับ รถใหม่ แต่เราก็ออกแคมเปญเลยเช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นแคมเปญที่เราให้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน แล้วก็มีประกันภัยฟรี หนึ่ง ปีนะครับสำหรับรถ
อืม
สองร้อย คันแรกเนี่ยเรามอบ Service Package ฟรี สี่ ปีหรือ สี่หมื่น กิโลนะครับสำหรับรุ่นขับ สี่ เนี่ยเราเพิ่ม on top อีก สอง รายการนะครับ เราให้ Digital Car Key ก็คือเราสามารถเอาเอากุญแจเนี่ยมาใส่อยู่ในโทรศัพท์
อ่า มือถือของเรา
เปิดได้นะครับด้วยมือถือนะครับ จะส่งเอ่อ ไอ้กุญแจผ่านมือถือเนี่ยให้คนอื่นก็ได้นะครับ
กุญแจดิจิตอล อ่า
แล้วเราก็สั่งผ้ายางเป็นเป็น premium floor mat นะครับมาจากเกาหลีมาให้รุ่นขับสี่โดยเฉพาะสองร้อยคันแรกเช่นเดียวกัน
อันนี้ สองร้อยท่านแรกที่จะเป็นเจ้าของ
ใช่ใช่
Palisade นะคะ ก็ต้องรีบๆมาหน่อย
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ก็คือยอดจองก็มีเข้ามาไหมคะเยอะเยอะไหม
ตอนนี้ไปประมาณสักห้าสิบคันแล้วนะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นยังมีโอกาสนะครับอีกหนึ่งร้อยห้าสิบคันนะครับ
ได้เลยค่ะ นี่เลยมาที่งานเลยค่ะ รีบมาแล้วก็รีบมาจอง
ใช่ครับ
Palisade นะคะ
ซึ่งแคมเปญนี้นะครับก็เราจะให้ถึงวันที่สิบนะครับ แล้วส่งมอบรถภายในสิ้นเดือนสิบธันวานะครับ
อ๋อ ต้องอยู่ในเงื่อนไขนี้ก็คือ
ต้องอยู่ในเงื่อนไข
จองในงาน หรือว่าที่โชว์รูมด้าน
จองในงานหรือที่โชว์รูมแต่ภายในวันที่สิบธันวานะครับ
อ่าใช้ช่วง
แล้วเราก็ส่งมอบรถภายในสิ้นปีนี้นะครับ
อ่า
ซึ่งจริงๆ แล้วรุ่นอื่นเองเราก็มีโปรโมชั่นเยอะแยะมากมายนะครับ หลายๆตัวก็มี ศูนย์เปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกัน ผมอาจจะเกริ่นตัวหนึ่งครับ อย่างเช่น Staria ในงานนี้เราเปิดตัวรุ่นที่มีบันไดข้างไฟฟ้านะ
ค่ะ
ซึ่งราคาเนี่ยจะอยู่ที่ สองล้านสี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน แพงกว่าก่อนหน้านี้ สามหมื่น บาท
อืม
แต่สำหรับในงานครับ เราให้บันไดไฟฟ้าฟรีไปเลย เพราะฉะนั้นเราขายในราคาเดิม สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท จองภายในวันที่ สิบ ธันวาเช่นเดียวกันแต่พิเศษกว่านั้น
อืม
เพราะว่า Staria เองเรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่สิบแปด เดือน แถมประกันภัย สาม สาม ปีไปอีก
อืมเยอะมากๆนะคะเยอะมากๆสำหรับโปรโมชั่นของเรา
เยอะมากๆครับ เราก็ยังไม่หมด
ยังอีกอืม
หลายต่อนะ
ได้เลยค่ะ
เรามีสุดท้ายครับซื้อรถทุกรุ่น นะครับ ยกเว้นแค่เครต้ารุ่นเดียวนะครับ เรามีแคมเปญ on top จากแคมเปญที่หนักอยู่แล้วเนี่ย รับส่วนลดเพิ่มไปอีก สามหมื่น บาททุกรุ่นครับ เฉพาะในงาน Motor Expo หรือที่โชว์รูมในวันที่ สิบ ธันวานี้เหมือนกันครับ
ก็คือถ้า สนใจรถรุ่นใดเนี่ยก็จะมีโปรโมชั่นที่ on top ขึ้นไปอีกสำหรับ HYUNDAI ทุกรุ่นยกเว้นแค่เคต้าอย่างเดียว
ใช่ครับ ใช่ครับ
จะมาจองที่งานหรือว่าจะไปที่โชว์รูม HYUNDAI ทั่วประเทศก็ได้
ใช่ได้เลยครับผม
สุดท้ายเลยนะคะ เราก็อยากให้พี่โอ๊คนะคะ เชิญชวนท่านผู้ชมนะคะ ที่สนใจรถ HYUNDAI มาที่บูธ HYUNDAI หรือไปที่โชว์รูมก็ได้ค่ะ
ครับ ผมคิดว่าในปีนี้เนี่ยลูกค้าหลายๆรายเนี่ยรองานนี้นะครับรอ Motor Expo จะได้ตัดสินใจซื้อ เมื่อก่อนเราไม่รู้ว่านี่ราคาต่ำสุดหรือยังต่ำสุดหรือยังในงาน Motor Expo นี้ต่ำสุดแล้วจริงๆครับ เพราะฉะนั้นซื้อได้เลยไม่ต้องรอครับ มาเยี่ยมชมบูธ HYUNDAI ในงาน Motor Expo นะครับ มาทดลองขับมาสัมผัสรถ เรามีรถให้ลองทุกรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นมาสัมผัสกันได้ตัดสินใจกันได้เลยครับ
มาเลยค่ะ ถ้าทุกท่านนะคะ สนใจแต่ว่ายังไม่เคยทดลองขับมาแจ้งที่นี่นะคะ แล้วก็ไปทดลองขับแล้วก็มาเซ็นใบจองกันได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่โอ๊คมากนะคะสำหรับข้อมูลสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับครับ